ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนน้ำตกคลองลานยังคงเป็นอีกสิ่งที่สร้างความสุขสรัญใจและกายให้กับเราได้ที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรนะ <laughs> จะบอกให้
น้ำตก
คลองลานนะจะบอกให้
<laughs> อุทยานแห่งชาติ
น้ำตก
คลองลานนะฮะ
แม้ปีนี้น้ำจะมีน้อยแต่น้ำตกคลองลานที่อุทยานแห่งชาติคลองลานอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรก็ยังคงความสวยสง่าและความงามไว้ได้ดุจเดิม
ตั้งแต่เปิดอุทยาน 2533 กลายเป็นน้ำตกที่คนมาเที่ยวกันเป็นระดับ 3 ของประเทศ รองจากที่ 1 คือดอยอินทนนท์ที่ 2 เขาใหญ่
เขาใหญ่
ทั้งนี้ทั้งนั้นถือได้ว่าเป็นน้ำตกที่ถูกจัดให้อยู่ในลำดับต้นๆของประเทศเลยทีเดียว
ในนี้ก็ยังมีสัตว์นักล่าพวกเสืออยู่ ยังมีหมูป่า มีช้างตัวใหญ่
ครับ
นะ <laughs> มีเก้งมีกวางผู้ดูแลประมาณ 60 กว่าคนทำตุ้งทำตังปีละมากกว่า 10 ล้านบาททำให้ผู้คนเข้ามาเที่ยวทำให้ก่อเกิดเศรษฐกิจหมุนวน
ภายในนี้มีทั้งบ้านพักและสถานที่กางเต็นท์ให้เราได้มาพักผ่อนกันได้
น้องๆนี่ก็เป็นลูกหลานของชนเผ่ามงแม้แต่รองนายกนี่ก็ยังเป็นมงเนาะ
ค่ะ
<laughs> แต่ท่านไปอยู่พื้นราบนานและจนลืมภาษามงบางคำไม่ลืมนะครับพูดหน่อยครับ
น้ำตกคลองลานก็คือเล่โป้งจางที่ของหลัง
ธรรมชาติคือธรรมะฉะนั้นถ้าธรรมชาติหมดธรรมะจะมีได้อย่างไร
พอเราอยู่กับธรรมชาติแล้วความเครียดก็หายไปความสนุกสุขสมก็หลั่งไหลออกมาจากตัวเรามีทั้งน้ำความเย็นอากาศบริสุทธิ์มีผืนป่าประมาณ 200,000 กี่ไร่นะฮะ
84,000
กี่พันกว่าไร่เทศบาลตำบล
คลองลานพัฒนา
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าเมื่อเรายังมีธรรมชาติดีๆเราก็ต้องช่วยกันร่วมสงวนและรักษาไว้ขอรับ
เลเลปงจังน้ำตกคลองลานที่กำแพงเพชร ชื่อดีแม่งามเสด็จที่กำแพงเพชรอยู่อำเภอ
คลองลาน
จังหวัดเดียวที่รวยเสด็จ คือกำแพงเพชรเมืองเดียวของไทย กำแพงเพชรเขารวยยังไง ก็ชื่อเห็นไหมกำแพงเป็นเพชรเอ้ย
ข่าวดีๆกับพี่คำรณนี่คืออีกหนึ่งหน้าตาของคนคลองลานกำแพงเพชรน้ำตกคลองลานนะ <laughs> จะบอกให้
ก็ชื่อเห็นไหมกำแพงเป็นเพชรเอ้ย